เกมกดนะคะ กดปุ่มเปิดนะคะ on off ตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็เลื่อนเกมค่ะ ว่าเราจะเล่นเกมไหน ถ้าเราเลือกเกมนี้เราก็กด enter ที่ปุ่มนี้นะคะ อันนี้จะน่าจะเป็นเกมรถ ฉันขับชนจ้า อันนี้คือเร่งความเร็วนะ อ่า กดช้าก็ตายนะจ๊ะทุกคน ตื่นเต้นเนาะ